ข้อดีของการปลูกพืชในช่วงร้อนๆแล้งๆแดดๆจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้ามื้อนี้แม่ลำไพมาอัปเดต ผักที่แม่ลำไพปลูกในช่วงแล้งๆร้อนๆให้เบิ่ง ซึ่งแม่ลำไพก็เคยแนะนำเนาะจ้ะเนาะเคยแนะนำเคยเว้า ว่าให้แนวทางกับพี่น้องว่าอยากให้พี่น้องปลูกพวกนี้จ้าพี่น้องพวกฟักทองพวกบวบพวกถั่วไว้หลายๆเพื่ออนาคตจ้า ปลูกต้านภัยแล้งปลูกเพื่ออนาคตจ้ะพี่น้องเห็นบ่ คือเขาบ่มีแมลงมาเจาะมากิน คือเขาสำบาย แม่ลำไพผ่านพ้นวิกฤตมาแล้วจ้าพี่น้องนี่ผ่านพ้นหน้าแล้งหน้าร้อนมาแล้วเพราะว่าเริ่มสิมีฝนแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า <coughs> ฝนสิตกจ้าพี่น้อง <coughs> แม่ลำไพเริ่มสบายแล้วจ้าแม่ลำไพเติมปุ๋ยอีกรอบนึงแม่ลำไพสิเติมปุ๋ยสูตรเอ่อ สิบสี่ สามสี่นี่รอบนึงแล้วอีก สองอาทิตย์แม่ลำไพสิมาเติมปุ๋ยสูตรสิบห้าเพื่อสิเอาหมากเขาจ้าพี่น้อง อีกบ่โดนช้านานเฮาก็สิได้หมากได้ผลเขาแล้วจ้าพี่น้อง นี่ล่ะแม่ลำไพจังเว้าเพื่อเป็นแนวทางว่าอยากให้พี่น้องปลูกทิ้งไว้คือฝนตกมาเฮาก็สบายมีผลผลิตเก็บกินเก็บขายแล้วจ้าพี่น้อง นี่คือข้อดีของการ ปลูกพืชในช่วงแล้งๆร้อนๆมันดีคือว่าแมลงบ่มีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้าการจัดการบริหาร การ กำหนดเวลาคำนวณเวลาที่เฮาสิเก็บหมากเก็บหน่วยของแม่ลำไพเป็นการวางแผนในการปลูกพืชในช่วง ฤดูร้อนฤดูแล้งแม่ลำไพใส่ความอดทน ใส่ความอดทน มุมานะ พยายามจนถึงที่สุดแม่ลำไพก็ถือว่าได้สวยได้งามส่ำนี้แล้วแม่ลำไพถือว่า เฮาความพยายามของเฮามัน บรรลุเป้าหมายจ้าพี่น้องมันบรรลุเป้าหมายแม่ลำไพจังแนะนำ นี่คือซุ่มหนึ่งอีกที่แม่ลำไพปลูกหลายๆอย่างใส่กันจ้าพี่น้องปลูกหลายๆอย่างใส่กันก็สิมีพริกมีมะเขือ ก็สิมีถั่วจ้าพี่น้องถั่วแล้วก็มะละ อ่าแม่ลำไพปลูกมะละไว้เขาบ่เกิดกะหลายกะหลายต้นอยู่จ้านี่เดี๋ยวแม่ลำไพสิเอาไอ้ เอาบวบมาใส่อีกแล้วทางข้างนี่ แม่ลำไพก็สิปลูก ผักขาจ้าพี่น้องผักขาตะไคร้ผักชะอมกับตะไคร้ ผักขาหรือว่าผักชะอมนี่ก็เป็นพืชตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะที่ว่า อยู่ได้โดนอยู่ได้ตลอดไปนี่แหละจ้ะเป็นตัวอย่างตัวยืนของแม่ลำไพอีกตัวหนึ่ง แม่ลำไพสิวางแผนไว้ให้มีทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะพี่น้องเป็นการ ปลูกพืชแบบผสมผสานแม่ลำไพชอบปลูกพืชแบบผสมผสานสิได้มีกินมีทุกสิ่งทุกอย่างสิได้บ่ได้ขาดได้เขินออก ออกต่างเวลาออกต่างฤดูกาลของเขา แต่ว่าชะอมนี่คือเฮาตัดแต่งแล้วก็ เขาสิออกได้ตลอดปีจ้ะพี่น้องให้น้ำให้ปุ๋ยเขาเฮาสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี อันนี้อาจจะมีหญ้าแน่แต่ว่า แม่ลำไพวางแผนไว้แล้วจ้ะคือว่าแม่ลำไพสิยังบ่ทันเอาออกถ้าหญ้าส่ำนี้แม่ลำไพยังบ่ทันเอาออกเพราะว่าเขายังน้อยอยู่ แม่ลำไพสิรออีกจักสองสามมื้อคือให้เขาขึ้นมาเต็มเต็มที่ให้เขางามๆใหญ่ๆเฮาถอนออกมันมันเฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้องเฮาจั่งค่อยมาถอนถอนถอนออกแม่ลำไพสิบ่ใส่จอบใส่เสียมเสีย เพราะว่า เขาสิไปถึกรากพืชรากไอ้ ผักเฮาแม่ลำไพสิใส่วิธีถอนเอาจ้ะพี่น้องส่วนยากส่วนไอ้ส่วนมากไอ้ ในป่าผักนี่แม่ลำไพสิใส่วิธีถอนเอาจ้ะพี่น้องใส่วิธีถอนเอาแต่ว่าแม่ลำไพสิรอให้เขาขึ้นมาเต็มที่แม่ลำไพจังสิถอนเอา นี่แหละจ้าซุ่ม <coughs> อเนกประสงค์ของแม่ลำไพ <coughs> ได้ประโยชน์หลากหลาย ได้ทั้งมะเขือ กำลังงาม แล้ว ฝนกำลังมาจ้ะพี่น้อง มึงฝนกำลังมาครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดีแห้งจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนมาต่อเนื่องเฮาก็บ่ได้หด ถ้าฝนมาแห้ง สองสามมื้อเฮาก็บ่ได้หดสำบายไปจ้ะพี่น้องสบายไปเด้อจ้ะพี่น้องนี่คือการวางแผนไว้ว่าแม่ลำไพ สิมีผัก ออกกินออกขาย ในช่วง ฝนมาจ้ะพี่น้องในช่วงฝนมาแม่ลำไพ เฮ็ดไว้เพื่อรองรับหน้าฝน <coughs> แม่ลำไพยังสิปลูกต่อเนื่องช่วงนี้ แม่ลำไพก็สิทำเบี้ยบักพริกบักเขือพอดีจ้ะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดเบี้ยบักพริกบักเขือออกขายพอดีจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็ เป็นเสือนอนกินแล้วจ้ะพี่น้องนี่ <laughs> เป็นเสือนอนกินแล้วจ้ะบ่ได้เฮ็ดอีหยังกับเขานี่ล่ะแม่ลำไพจังลำไรว่าอยากให้พี่น้องปลูกพืชในช่วงแล้งที่ผ่านมา แค่ใส่ความอดทนพยายาม จักนิดนึง ในที่สุดแม่ลำไพก็ผ่านมาได้ ซุมนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วกับบวบ เหลือพริกจ้ะเหลือพริกกับมะเขือแม่ลำไพมีมะเขือมื้อนี้แม่ลำไพสิเอามะเขือมาลงจ้ะ เบี้ยมะเขือกับพันใหญ่ปานใดจ้ะแต่ว่าก็พอลงได้แล้วล่ะแม่ลำไพสิเอาเบี้ยมะเขือมาลงจ้ะหรือว่าสิเอาบักพริกนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าแม่ลำไพก็สิคือ มื้อนี้เป็น บรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้องเหมาะกับการปลูกคือปลูกแล้วเขาก็สิบ่เหี่ยวบ่เฉา คือแม่ลำไพสิกิ่มต้นน้อยๆมาลงเลยจ้ะในแปลงนี้ เหลือจากที่แม่ลำไพใส่ถุงใส่นั่นมันหลายคักแม่ลำไพก็สิเอามาลงเลยจ้ะพี่น้องนี่คือแนวทางในการปลูกพืชฤดูร้อนฤดูแล้ง แผนรองรับของแม่ลำไพจ้ะพี่น้องเป็นการเป็นแผนรองรับของแม่ลำไพว่าแม่ลำไพนี่วางแผนไว้ว่า วางแผนในการปลูกไว้ว่าเฮาสิมีไอ้ <coughs> มีพืชมีผักกินในช่วงฝนตกฝนมาจ้ะพี่น้องทางข้างนี่แม่ลำไพก็สิใส่ นี่จ้ะ ใส่ชะอมไปเบิดสุดแถวทางพุ่นแม่ลำไพสิใส่ชะอมไปเบิดจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ลำไพก็เฮ็ดไว้หลายซ้ำไว้หลายอยู่ต้นกิ่งของพันธุ์ของแม่ลำไพก็ยังมีอยู่ นี่คือการจัดการบริหารจ้ะ แม่ลำไพวางแผนไว้ อันนี้แม่ลำไพวางแผนแน่นอนจ้ะพี่น้อง วางแผนในการปลูก เพราะว่าแม่ลำไพวางแผนปลูกช่วงแล้งๆช่วงร้อนๆ คือใส่ความอดทนอย่างสูง อดทนพยายามในที่สุด ก็เดินทางมาถึงขั้นนี้แล้วก็คือถือว่า บรรลุเป้าหมายแล้วจ้ะพี่น้อง แค่รอเก็บผลผลิตจ้ะก็ดูแลใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปแค่รอเก็บผลผลิตแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องก็แค่มาเอาหญ้าออกให้แล้วก็รอเก็บผลผลิต ดีแล้วจ้าพี่น้อง นี่ล่ะแนวทางในการปลูกพืชฤดูร้อนฤดูแล้งเฮาสิปลูกพืชอีหยังเขาทนแล้งทนร้อนเขาสามารถผ่านช่วงร้อนๆช่วงแล้งๆมาได้ ที่นี่ มะเขือถั่วเฮานี่ถืกกลิ่นฝน ถืกอากาศเย็น ตึบเลยจ้าพี่น้องตึบเลยมีแต่สิงามทั้งนั้นจ้ะมีแต่สิงามมีแต่สิใบพือใบใหญ่งามเป็นหมากเป็นหน่วยให้เฮาเท่านั้นจ้ะพี่น้อง แนวทางในการปลูกของแม่ลำไพ แม่ลำไพก็แนะนำพืชสามสี่ตัวเนาะจ้ะเนาะสามสี่ตัวที่น่าปลูก ซึ่งสิเป็นราคาในมื้อข้างหน้า สิเป็นราคาในมื้อข้างหน้าก็คือบวบพวก บวบพวกฟัก พวกมะเขือพริก แล้วก็อย่างหนึ่ง ที่มันเป็นราคามาอันดับหนึ่งก็คือมะเขือเทศ แม่ลำไพเฮ็ดไว้หลายเลยจ้ะทำเพาะชำไว้หลายเลย มะเขือเทศ แม่ลำไพก็เลยอยากแนะนำว่าแม่พี่น้องถ้าสิปลูกหยังก็คืออย่าถิ่มมะเขือเทศจ้ะพริกมะเขือหน้าฝนพี่น้องเพิ่นยังมีพอได้กินจ้ะพริกมะเขือนี่ จริงๆแล้วพริกมะเขือนี่หน้าฝนพี่น้องเพิ่นปลูกพอได้กินอยู่จ้ะช่วงดำนาหรือว่าดำนาแล้วช่วงดำนาแล้วนี่พริกมะเขือสิออกหลายจ้ะพริกมะเขือนี่สิออกหลายสิมีสิมีกิน โดยเฉพาะแถวนี้เขาเจ้าแถวไอ้เขต ตำบล ทางบ้านจีดเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าเฮ็ดเกษตรหลาย เขาเจ้าสิมีพริกแห้งพริกไอ้สุกออกหลายช่วงช่วงดำนาแล้วช่วงข้าวเขียวจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพแต่ว่าแม่ลำไพสิเน้นมะเขือเทศอย่างเดียวจ้ะเพราะว่ามะเขือเทศนี่เป็นราคา จากนี้ไปคือเป็นราคามาอันดับหนึ่งเลยจ้ะเป็นพืชมาอันดับหนึ่งนี่ล่ะแม่ลำไพจังอยากแนะนำว่า อยากให้ปลูกมะเขือเทศ ฝนเริ่มมาแล้วเริ่มเฮ็ดง่ายแล้วจ้าพี่น้องเฮ็ดเลยจ้าเพราะว่ามะเขือเทศนี่ถ้าหน้าฝนแท้ๆเฮ็ดง่ายจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายก็สิได้รักษาตั้งแต่แมลงวันทองช่วงเขาออกหมากเป็นหมากอันนั้นเฮาคือเฮาใส่แนวดักเอาจ้าพี่น้องใส่ไอ้แผ่นดักใส่ขวดดักเอาจ้าพี่น้อง ก็ เป็นการแก้ปัญหาไประดับหนึ่งเด้อจ้าเด้อใส่ขวดใส่ไอ้แผ่นดักเอาก็แก้ปัญหาได้ ในช่วง ระยะหนึ่งระดับหนึ่งอยู่จ้าพี่น้องก็ถือว่าแม่ลำไพก็ถือว่ามันเป็นการแก้ปัญหาได้อยู่ก็โอเคอยู่จ้า ก็ได้เก็บหมากเก็บหน่วยอยู่จ้าหน้าฝน หน้าฝนปลูกง่ายสิบ่เป็นโรคจ้าพี่น้องสิบ่เป็นโรคคือมันผ่านแล้วจ้าช่วงนี้ล่ะจ้าช่วงที่ที่ผ่านๆมานั่นล่ะช่วงที่มันวิกฤตเขาอีหลีก็คือช่วงที่ผ่านๆมาเนาะจ้าเนาะ ช่วงผ่านๆมาช่วงที่แม่ลำไพปลูกพืชผักพวกนี้ล่ะผ่านแล้วจ้าผ่านวิกฤตแล้ว อันนั้นฮ้อนจัดฮ้อนคักฮ้อนแน่ พืชจนเหี่ยวเฉาแล้วก็เป็นใบขอบใบแหมอันนั้นคือผ่านมาได้แล้วแม่ลำไพผ่านแล้วเลยจ้าผ่านวิกฤตมาแล้วแม่ลำไพปลูกพืชทานต้านภัยแล้งผ่านมาแล้วจนแม่ลำไพบรรลุเป้าหมายแล้วนี่จ้าพี่น้อง สบายแล้วเด้จ้านี่แม่ลำไพสบายแล้วมีแต่สิรอเก็บผลผลิตแค่นั้นจ้าพี่น้องสบายจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเลยเพราะว่าเหมาะขนาดเลยจ้าพี่น้องอากาศครึมๆ เหมาะขนาดปลูกเบิดมื้อจ้ามื้อนี้ถ้าอากาศแบบนี้แม่ลำไพบ่ บ่นั่งจักเที่ยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้แม่ลำไพก็มีแนวทางในการปลูกแล้วก็สิมีแล้วก็มีแรงบันดาลใจมาฝากพี่ตัวน้องซ้ำนี้จ้าพี่น้อง คือแม่ลำไพลงให้เบิ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ว่าแม่ลำไพปลูกพืช ช่วงถ้าผู้ใดยังเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทันก็เริ่มเฮ็ดในช่วงนี้ก็ยังเฮ็ดได้อยู่จ้า แล้วปีหน้าปีรุ่น พี่น้องสิได้จับจุดได้จ้าว่าเฮาสิปลูกพืชช่วงใดเฮาสิเฮาสิปลูกหยังในช่วงใด มันสิ มันสิโอเคเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่มีโรคมันสิบ่มีแมลงมันสิเฮ็ดง่าย ข้อดีมันเป็นแบบใดข้อเสียมันเป็นแบบใดข้อเสียมันก็คือทนแล้งทนร้อน แล้วก็ทนรดน้ำแต่ว่าข้อดีก็คือโรคแมลงบ่มีปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งฤดูร้อนเนาะจ้ะเนาะอันนี้ คือประสบการณ์ของแม่ลำไพที่ผ่านๆมาแล้วก็ยังใช้สูตรนี้อีกทุกปีทุกปีต่อไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องตราบใดที่ยังเฮ็ดเกษตรได้ยังมี แรงแล้วก็มีลมหายใจแม่ลำไพก็สิใช้สูตรนี้ใช้เวลานี้ คำนวณเวลาจากตรงนี้จ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างพืชที่เป็นราคาในช่วงนี้ ให้พี่น้องเริ่มลงเริ่มเฮ็ดได้ก็คือมะเขือเทศจ้ะพี่น้องเป็นราคาในช่วงหน้าฝน อันดับหนึ่งจ้ะพี่น้องมาอันดับหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ข้างๆแม่ลำไพก็ปลูกอัน ผักชะอม เป็นพืชยั่งยืนแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ <coughs> แม่ลำไพค่ะ ขอเป็นแรงบันดาลใจ ขอไปเป็นไอเดียขอเป็นไอดอลให้พี่น้องสุผู้สุคนจ้าที่มีใจรักในการเกษตรสำหรับเกษตรมือใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่า เดินตามแม่ลำไพนี่ <coughs> ถือว่า บ่ยากถือว่าเฮ็ดบ่ยากเพราะว่าแม่ลำไพบ่เป็นคนวิชาการ บ่ได้หานั่นโน่นนี่ง่ายๆ แต่ละสูตรแต่ละอย่างแต่ละ คลิปของแม่ลำไพแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องแม่ลำไพเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆเอาตามเท่าที่มี แม่ลำไพบ่เป็นคนวิชาการ บ่ได้เฮ็ดยากยุ่งอีหยังวุ่นวายอีหยังแค่เฮาคำนวณเวลา แล้วก็เบิ่งระยะเวลาที่เฮาสิปลูกที่สิลงช่วงใดมันเฮ็ดง่ายเฮ็ดยากพืชตัวใดมันสิเป็นราคาในมื้อข้างหน้า พืชตัวใดมันสิสามารถอยู่นำกันได้หลากหลาย คือ มะเขือพริกถั่วแบบนี้ล่ะอยู่นำกันได้ในพื้นที่เดียวกัน นี่คือการศึกษาเรียนรู้ของแม่ลำไพแล้วก็ประสบการณ์ของแม่ลำไพก็มีแค่นี้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอตัวไปทำงานก่อนจ้าพี่น้องสิไปชำต้นบักพริกจ้าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแม่ลำไพสิทำงานได้เบิดมื้อแม่ลำไพสิขอตัวไปชำต้นพริกเพราะว่าแม่ลำไพเพาะไว้หลายซะเหลือเกินทั้งเฮ็ดซุ่มจ้าพี่น้องเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวแล่นหลบไปหลบมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนได้จ้าเด้อลงมือปลูกมะเขือเทศได้จ้าพี่น้องที่มันเป็นราคาต่อไปในมือข้างหน้า เป็นราคาแท้แน่นอนมาอันดับหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนได้จ้าเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ลำไพจ้า สวัสดีค่ะ